ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้บ่าวโบ้อยู่ในป่านะพี่น้องเนาะ มาตามหาบ่าวทอง สบายดีบ่าวทอง
สบายดี
เฮ็ดอิหยังอยู่
โอ้ย หาหน่อไม้
โอ้ บ่แต่แนวอยู่แนวกินเนาะ บ้านเขา เมืองเขา
เหื่อแตกเหื่อแตน
ฮะ
ยุงก็หลายๆ
ใช่
นี่ยุง
ใช่ยุง
หลายนี่เด้
ยุงกัดบ่นี่อ้าย
เออ
เกิดหยังขึ้นกับบ่าวทอง เอ้า คือได้มาหาหน่อไม้อ้าย
โอ้ย
ฮะ
ไปมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเขา เห็นหน่อไม้ก็เลยลักเอา
ป๊าด เจ้าคือมักอะ <laughs> บ่ได้ บ่หยอกเด้อพี่น้องเอ้ย
บ่หยอก
อยู่ในป่าขอ อ้าย ฟังนี่ อ้าย ฟังนี่ ฟังนี่ นี่มานี่ ปัดโธ่ ปัดโธ่ ปัดโธ่
นี่ได้ส่ำนี้เด้
ใส่
หลายเติบอยู่
โอ้
แต่ว่าเขาเจ้าเก็บแล้ว
นี่ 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 นี่น้องนึง
ไหน
นี่
โอ้ เขาหักแล้ว
หักเลยบ่นี่
เออ
นี่ ตรงกลางนี่ไงนี่
มันเบิดแล้วนะ เขาเอาเบิดแล้ว นี่มีแต่แหนง
ฮะ
นี่แหนงมันก็ได้
กินได้บ่
ได้
เอ้า มื้อนี้เฮาอยู่ไสในป่าอ้าย บอกแน่ เฮาอยู่ไส
ตอนนี้อยู่นครนายก
นครนายก
เออ คูไอเขาทุเรียนเขาว่า
เขาทุเรียนบ่
เออ ถนนอันนั้น เขื่อน
เขื่อนขุนด่านปราการชล
เออ เขื่อนขุนด่าน
เอาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวโบ้กับบ่าวทองคือว่าเขามาหาหน่อไม้อยู่ในป่าเด้อพี่น้อง
แม่น
เพิ่นแต่แนวอยู่แนวกิน
แต่ว่ามาบ่ทันเขา
ติ เขาหาก่อน
เขามาก่อน
อ้ายหาเบิดแล้วบ่นี่
เบิดแล้ว
ช่างว่า
นี่มีแต่ฮอยเขาหัก แต่ว่าข้อยก็เบิ่งเบิดเลยเด้
ทุกกอแล้วอ้าย ทางเทิงล่ะ
ทางเทิงก็
อยู่ฝั่งเทิงเลยอ้าย
เออ หาเบิดแล้ว
โอ้ เขาบ่กินกัน เพราะเขาบ่กินกันอยู่เนาะ
กิน นี่จนมาบ่ทันเขาเอาไปเบิดแล้ว
ใส่
ฮอยเขาหัก เขาไปเบิดแล้ว
โอ้
มาบ่ทันเขา
ดี
แม่น
ว้าว
เบิ่งสิ
ใส่
บรรยากาศคักขนาด แต่ว่าหอย
ฮะ
เห็นเปลือกหอยนี่หลายเติบอยู่ แต่ว่ากลางวันนี่ มันเขาไปนอน กลางคืนมันออกมานี่
หอยนี่นะ
เออ หอยเดื่อ เขาเอิ้นหอยเดื่อ หอยเดื่อ
หอยนี่ก็นอนเป็นอยู่ติ
แม่น
โอ้ โอ้
หน่อไม้สดๆนี่
ใส่อ้าย มันอยู่จังได๋อ้าย หน่อไม้นี่
เด้
นี่บ่
ซี่แหละ เออ
โอ้ หาแนวอยู่แนวกินพี่น้องเอ้ย
เนี่ย หน่อไม้สดๆจังซี่มันสิแซ่บ
วิถีชีวิตของบ่าวโบ้กับบ่าวทองมื้อนี้ถือว่าพากันมาที่จังหวัดนครนายกครับพี่น้องครับ ก็ถือว่าได้ผ่านกายผ่านทางมาเนาะพี่น้อง ในป่าในดง ก็พากันมาหาแนวอยู่แนวกินตามวิถีชีวิต เคยหาบ่อ้าย
แม่น เคยหาจังซี่แหละแต่ก่อน
อยู่ไส
อยู่บ้านละ
บ้านเจ้านั่นนะ เจ้าหาจังซี่บ่
ว้าย จังซี่แหละ นี่ นี่ หน่อไม้
ใส่ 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 อ้าย ใส่
นี่ หลายหน่อเด้นี่ แต่ว่ามันบ่ทันได้ใหญ่
โอ้ นี่บ่อ้าย เอ้า
หักเอาเลยจังซี่
ใส่ ใส่
นี่
โอ้
ท่วมแซ่บเลยนี่
โอ้
นี่
โอ้
นี่
อุดมสมบูรณ์เนาะอ้าย
แม่น
บ่แต่แนวอยู่แนวกินพี่น้องเอ้ย
นี่แหละ หากินแบบธรรมชาติ
หาเผื่อข่อยได้อยู่บ่เนี่ย
เออ ก็สิแบ่งกันนี่ละ
โอ้ แบ่งให้ข่อยได้เด้ออ้ายเด้อ
เออ แบ่งกันกิน
ใส่ ใส่ ใส่
มันบ่มีแล้วอันนี้เขาหาเบิดแล้ว
ไปอ้าย พาข่อยเบิ่งแหน่ พาข่อยเบิ่งแหน่ ข่อยอยากเห็น
นี่หอย
แบบใด
เขาหักเบิด
โอ้
เขาจะเอาไปก่อนเบิดเลย
โอ้ พี่น้องเอ้ยนะ ตอนนี้อยู่ในป่าเด้พี่น้อง
ในป่า
โอ้ เอาละพี่น้องเอ้ยนะฮะ มื้อนี้บ่าวโบ้กับบ่าวทองพากันมาหาในป่านี่ อ้าย นี่ นี่ พี่ มาพี่ มาพี่ อุ้ย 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 นี่ มาใกล้นี่ มานี่ นี่ นี่ นี่
เออ
นี่ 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 ลองบ่
เอาโลด
ได้แล้ว ได้แล้ว เอา เอา อ้าย ข่อยหุ้นนำเจ้านี่เด้อ
ได้
โอ้ หน่อไม้หน่อเดียวก็มาหุ้นนำ
หน่อไม้ต้นหน่อเดียว หุ้นบ่
<laughs> มาหุ้นนำ หน่อไม้หน่อเดียวมาหุ้นนำไอ้ทอง เอา
โอ้ยเนาะ เจ้านี่เนาะ
ใส่ อ้าย เฮาสิไปหาหม่องใดต่ออ้าย
ฮะ
อุ้ย ใช่เลย
ลองหาแถวนี้ละ
นี่เด้ นี่เด้ นี่ อ้าย แม่นหน่ออยู่บ่เนี่ย
โอ้ แหนงมันบ่
เอาอยู่บ่ บ่เอาเนาะ ให้มันใหญ่เนาะ
โอ้ อันนี้ปล่อยมัน ปล่อยมัน ปล่อยมันก่อน
ไป เดี๋ยวไปหากออื่นก็ได้
หน่อใหญ่ๆงามๆเขาหักเบิด
ใส่กออื่น ป๊าด นี่คือป่าพี่น้องเอ้ย นี่คือความอุดมสมบูรณ์นะฮะ
ป่าแบบสดๆ ธรรมชาติสดๆเลยนี่ทุกคน บ่แม่นว่าเล่นนะนี่ อีหลีเลย
ตอนนี้บ่าวโบ้กับบ่าวทองพากันอยู่ไสนี่อ้าย ตีนเขา
ตีนเขา อยู่บนเขา อยู่บนตีนเขานี่
มันมีเห็ดติ
บ่ บ่มี
โอ้โหย
คันขึ้นไปเลิกก็บ่กล้าขึ้น
ย่านมา ย่านหลงทางเนาะ
แม่น
หาแนวกินตามฤดูกาลพี่น้องเอ้ย บ่าวโบ้กับบ่าวทองพากันมา มีบ่อ้าย บ่มีเด้
ก็เรากระแตมันกัดกินเบิด
อุ้ยอ้าย มีเห็ดอ้าย เห็ด กินได้บ่เห็ดนี่
ไหน
อ้าย นี่เห็ดนี่
โอ้ย บ่กล้าดอก
สั่งว่า
ย่านเบื่อ
นี่หน่อไม้เนี่ย
โอ้ย อันนี้มันน้อยโพด
ห่วย กินบ่ได้บ่
มันน้อยโพด
นี่เด้น้อง นี่เด้ นี่
โอ้ย อันนี้มันแข็ง
ฮะ นี่ แข็งอยู่ไหน
เอาติ
บ่ บ่
บ่เอาดอก มันแข็ง มันเป็นกระดาน
นี่เด้อ้าย นี่เด้ แข็งบ่สมบ่สมนี่
เออ เจ้าเบิ่งแต่ตอมันน่ะ
อ๋อ
เป็นกระดานเบิดแล้วน่ะ
ข่อยก็เบิ่งบ่เป็นอ้าย
เป็นกระดาน กินบ่เป็น มันแข็ง
หาหม่องไหนต่อนี่
มันเบิดแล้วเด้
โอ้ย
มันลงไปแถวนี้แหละ
เบิดแล้วบ่
จักหน่อย
ใส่ ตามไปพี่น้อง ตามไป ตามบ่าวทองไป เกิดอิหยังขึ้นกับบ่าวทอง มื้อนี้คือได้พามาหาหน่อไม้อ้าย เอ้า โอ้
ชื่ออะไรนี่
โอ้
นี่ โอ้ ได้หลายเติบเลยทุกคน ได้หลายเติบ
ดีใจบ่เจ้า
ว้าย แนวมันแล้ว
บ่ได้ซื้อว่าติ
ดีกว่าไปซื้อเขา ซื้อเขาหน่อยเดียว
บอกก่อนเลยพี่น้อง มื้อนี้บ่าวโบ้กับบ่าวทองคือว่ามาเฮ็ดโซลาร์เซลล์เนาะพี่น้องเนาะ นี่อ้าย นี่ เป็นบ้านติดเขาติดป่า เพิ่นขออนุญาตนำเพิ่นแล้วให้มาหา นี่ หมานบ่เจ้าว่านี่เนาะ บักใหญ่นี่
โอ้ นี่จังซี่นี่ ครับ
โอ้ เจ้าคือหาบ่เห็น
บ่เห็นแล้ว
โอ้ โอ้
ได้หลายเติบ
ฉลองแน่ เฮ้แน่
เฮ้
<laughs> นี่แหละพี่น้องเอ้ยนะฮะ แนวกินตามธรรมชาติตามฤดูกาลเนาะอ้ายเนาะ ธรรมชาติสร้างมา ตอนนี้เฮาอยู่ในป่า ป่าเป็นพื้นที่ของบ้าน
นี่แหนงมันต้น
ของบ้านลูกค้าที่บ่าวโบ้มาเฮ็ดเนาะ เจ้าของบ้านนี่
เอาคือกัน
โอ้
บ่ให้เหลือตัวนี้
บ่ให้เหลือเลยวะ
บ่ให้เหลือ ถ้ามันเห็นแหนงก็เอา แหนงมันนั่นแหละแซ่บ หาหมดแล้ว
ยังได้ยินเสียงรถอยู่ด้านนอกเลยพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ อันนี้อยู่บนเขา เพราะว่าไอ้ถนนมันอยู่พุ้น อยู่ข้างล่าง มันได้ยินเบิดเด้ เสียงมันก้อง
อ๋อ เสียงมันสิก้องบ่อ้าย
แม่นๆๆ เพราะว่าอันนี้มันอยู่บนเขา
เบิดแล้วบ่นี่
เบิดแล้ว
นี่เด้ ฝั่งนี้เด้
มันมีแต่กระรอกมันกิน
กระรอกกิน โอ้ ป่าคักๆ เด้พี่น้องเอ้ยเนี่ย ไปสิย่างลงไปบ่ที่นี่ หรือจั่งใด
โอ้ย ลงไปแล้วแหละ
ไปสิพาออกไปเบิ่งว่าด้านนอกสิเป็นบ้านคนบ่ ข้อยตกใจว่าจะไปไสนี่อ้าย
โอ้ย หาหน่อไม้นะ บ่ เบิ่งแล้วเท่านี้ เบิดแล้ว
ตามหาบ่าวทอง นึกว่าบ่าวทองไปไส ไสโชว์ในหน่อไม้เนี่ย
นี่หลายเติบ
ข้อยตามหาเจ้า ว่าจะไปไส
หลายเติบอยู่
ที่แท้ได้มันหลีหาหน่อไม้อยู่ตรงนี้ นี่เด้ นี่เด้ นี่ บ่เห็นตินี่
โอ้ย
คือตาบ่ค่อยดีบ่เจ้า
แม่น นี่
โอ้
หลายเติบอยู่
โอ้ย หน่อไม้นี่นี่ เนี่ย
ไส
เนี่ย เนี่ย เห็นบ่น่ะ
โอ้ อันนี้ไอ้แมงมันกัดแล้ว
โอ้ กัดแล้วบ่ กินบ่ได้ติอ้าย
บ่ มันเน่า
โอ้ เจ้าคือเบิ่งเป็นวะ
กระรอกมันกัด
กระรอกก็สิกัดกินได้อยู่ติ
เอามันกินได้ มันกัดปลากินได้
ฟังดีเด้อ้าย ฟังดีเด้ มาแล้วบ่
มาแล้ว ไปแล้ว บ่มี
ไปแล้วบ่มี เอ้า บ่มีก็สิลงเมือตัวใส่ไป
เออ
นี่เด้ นี่เด้ นี่ หาแล้วนี่
หาแล้ว หาแล้ว
บ่มีจังได๋เนี่ย
ไส
นี่เด้ โอ้ยเนาะเจ้า โอ้ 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 มันเน่าเนาะอ้ายเนาะ
เน่า หาแล้ว เน่า
เน่าแล้วก็ลงเมือตัวสั่น
นี่ย่างทางนี้ก็ได้ นี่ไปทางนั้น
ทางพุ้นแล้ว ไป ไปพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ตัวนี้มัน
ใส่
ยาก เอาปะ
บ่ ไป เลือกอะไรบ่
เอาก็ได้ จะเอา
ไป ไปเอา ไปเอา
บ่ให้เหลือนะ
โอ้ สร้างว่าเนาะเจ้าเนาะ
อนุญาตเจ้าของมันแล้ว
โอ้ ปัดโธ่
ไป
ไม้ใหญ่ตัวนี้ ไป ได้แล้วพี่น้องเอ๋ย นี่แหละ ตามฤดูกาล
ได้สองคาบแล้วนี่
นี่เด้ จาน
สองคาบแล้ว
นี่เด้อ้าย
ฮะ นี่เด้
นี่ นี่
เออ ปาด
โอ้ ชมเชย ชมเชย ชมเชย
หลายเติบ เอา พอแล้ว พอแล้ว
อ้าย
เอาส่ำนี่แหละ พอแล้ว
ห้วย ไปแล้วบ่
ไปแล้ว
โอ้ พี่น้องเอ๋ยเนี่ย <laughs> บ่าวบัวกับบ่าวทองถือว่าพากันมาหาแนวอยู่แนวกินเนาะพี่น้องเนาะ ตามป่า
ฝนก็สิมาแล้ว
มื้อนี้มีโอกาสได้มาที่นครนายกพี่น้องเอ๋ย นี่คือบ้าน ฝั่งนี้อ้าย นี่คือบ้านลูกค้าที่บ่าวบัวกับบ่าวทองพากันมาเซอร์วิสเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ธรรมชาติพี่น้องเอ๋ย เอาล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่าได้โอกาสสิเมือเลยเด้ ไป
ไป
พี่น้องเอ๋ย ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ๋ย พากันเมือซะก่อน ได้แนวอยู่แนวกินไปกินแล้ว มื้ออื่นบ่าวทองก็สิแกงหน่อไม้สู่กินแล้วพี่น้องเอ๋ย ขอบคุณทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมพี่น้องเอ๋ย ฝากเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์กันแล้วกันพี่น้องเอ๋ย สบายดี สวัสดีครับอ้าย บาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
สวัสดีครับ บาย คุณลุงตุงนัง